อสมทเพื่อชุมชนช่วง News and Talk
เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะกลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะอสมทเพื่อชุมชนช่วง News and Talk นะคะเราจะไปพูดคุยกันค่ะกับท่านนายอำเภอหลังสวนนะคะคุณจีรศักดิ์แสงหอยค่ะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
สวัสดีครับคุณนฤมลครับ
ค่ะนะคะวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหลังสวนค่ะก็เลยต้องมาสัมภาษณ์พูดคุยกันกับท่านนายอำเภอหลังสวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลอาหารปิ้งย่างหลังสวนแล้วก็การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ภาคใต้รายการบีชวอลเลย์บอลหลังสวนโอเพ่น
และ
2023 นะคะเดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอได้พูดถึงที่มาที่ไปวัตถุประสงค์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็มี ภาคเอกชนนะครับมานำเสนอแนวคิดในเรื่องของการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ภาคใต้นะครับเรามีชายหาดที่ปากน้ำหลังสวนนะครับเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการจัดมากนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนั้นเรายังไม่เคยอีเวนต์ไม่เคยจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับอีกประการหนึ่งเรามีนักกีฬาวอลเลย์บอลของเราอยู่นะครับของหลังสวนเองเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ฝึกซ้อมกันอยู่แต่ไม่มีแมตช์การแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้น ทางเราก็คิดว่าเราก็จะลองจัด วอลเลย์บอลชายหาดดูนะครับเผื่อว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปชมบุตรหลานของคนหลังสวนเองนะครับแล้วก็ชม นักวอลเลย์บอลจากจังหวัดต่างๆที่เป็นแขกรับเชิญมาร่วม การแข่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิด ชายหาดปากน้ำหลังสวนให้เป็นที่รู้จัก ในแวดวงของวอลเลย์บอลซึ่งเป็นกีฬานะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับไปชมไปเชียร์กันเยอะๆ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราก็จะ ขอยกระดับเป็นการจัดแข่งขันระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไปครับท่านคุณโอครับ
อืม อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็จะแข่งขันเรื่องของวอลเลย์บอลชายหาดก่อนใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในระดับชิงแชมป์ภาคใต้แน่นอนจะต้องมีคนที่เดินทางมาจากภาคใต้เนี่ยหลากหลายจังหวัดเพราะว่า14จังหวัดภาคใต้นะคะแล้วก็มีหลายรุ่นด้วยใช่ไหมคะดังนั้นเห็น
ครับ ใช่ครับ
ท่านนายอำเภอบอกว่าเอาในเมื่อมีกีฬาแน่นอนก็ต้องกินถูกไหมคะก็เลยมีเรื่องของอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในเรื่องของ อาหารนะครับผมก็ไปดูการแข่งขันกีฬาชายหาดที่อบจ.ก็จัดนะครับ
ค่ะ
ก็มีร้านอาหารเยอะแยะนะครับที่มาวางขายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารปิ้งย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความคิดส่วนตัวว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลอย่างเดียวเนี่ย บางครั้ง คนที่ชอบกีฬาจริงๆอ่ะ อาจจะมีไม่เยอะ
อืม
ครับอาจจะมีไม่เยอะ อาจจะทำให้การแข่งขันกีฬาเนี่ยนักกีฬาเมื่อกองเชียร์มีน้อย ก็มันไม่สามารถที่จะกระตุ้นหรือว่าเล้านักกีฬาได้นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกิจกรรมเสริมขึ้นมาในเรื่องของที่มัน สามารถจัดควบคู่กันได้คือในเรื่องของเทศกาลอาหารปิ้งย่างนะครับที่เราคิดว่า คนที่ ไปเดินกินอาหารก็จะได้มีโอกาสไปชมไปเชียร์วอลเลย์บอลด้วย
อืมค่ะ
มันก็เลยจัดงานควบคู่กันไปนะครับ
ค่ะ
โดยที่เทศกาลอาหารปิ้งย่างนั้นเราจะเปิดหัวก่อนคือจัดเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
26 นะครับก็มีบูธอาหารปิ้งย่างเป็นร้อยๆบูธนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บูธของโอท็อปด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของในจังหวัดชุมพรนะครับที่จะ
ค่ะ
ไปออกบูธร่วมกับร้านอาหารซึ่งก็เป็นแม่ค้าในชุมชนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เทศกาลอาหารเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 26 ตอนเย็นนะครับแล้วก็วอลเลย์บอลก็จะเริ่ม 28 นะครับก็เปิดหัวด้วยร้านอาหารก่อน
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการเตรียมการนะครับผมก็ได้ประสานไม่ว่าจะเป็นเทศบาลปากน้ำก็ดีหรือสถานีตำรวจภูธรก็ดีหรือทางโรงพยาบาลนะครับที่จะ
ค่ะ
ได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกหรือการดูแลนักกีฬาในระหว่างการแข่งขันครับ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยยังร้อนอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เราได้ฝนนะคะแต่ว่าเรื่องของการดูแลนักกีฬาก็ดีนักท่องเที่ยวก็ดีแล้วก็คนที่มาร่วมชมการแข่งขันก็ดีรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าต่างๆก็ดีเนี่ยก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะด้านการปฐมพยาบาลด้วย
ตรงนี้เราก็ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ นอกจากที่เราจะมีหมอนะครับที่หรือว่าพยาบาลที่ประจำสนามแข่งขันแล้วเนี่ยเราก็ยังมีมูลนิธิกู้ภัยในเขตอำเภอหลังสวนที่ไปคอย standby อยู่ตลอดทั้งงานด้วยครับ
ค่ะเรียกได้ว่าดูแลความปลอดภัยในทุกๆด้านเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบไปค่ะว่าเทศกาลอาหารปิ้งย่างเนี่ยช็อปชิมชิลนะคะบรรยากาศอาหารนานาชนิดแล้วก็ริมทะเลชายทะเลหลังสวนนะคะเห็นบอกว่าเตรียมพื้นที่ในการ จัดโซนรับประทานอาหารแล้วก็โซนแม่ค้าทั้ง อาหารกินใช่ไหมคะแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปของฝากของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะรวมๆกันแต่ว่าจะแบ่งโซนกันแบบไหนยังไงอะคะ
ครับ จะแบ่งเป็นโซนครับแล้วของโอท็อปก็อยู่เฉพาะของโอท็อปอย่างเดียวครับแล้วก็
อืม
อาหารปิ้งย่างก็จะเป็นวางยาวแล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งกินริมหาดด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เน้นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นผมก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอหลังสวนนะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
ไปชมชิมช็อป และก็ตั้งแต่
ค่ะ
28 ถึง 30 เชียร์ด้วยครับเชียร์
อา
นักวอลเลย์บอลของเราด้วยนะครับเพราะว่า มีน้องๆนักวอลเลย์บอลซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนศรีเนี่ยร่วมแข่งในนามทีมอำเภอหลังสวนนะครับผมเน้นย้ำว่าอำเภอหลังสวนเพราะฉะนั้นเราไปเชียร์ลูกหลานของเราด้วยครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นักกีฬาเขาฝึกซ้อมนะคะแล้วก็จะทำการแข่งขันในวันที่ 28-30 เมษายนเรียกได้ว่าได้2งานเลยนะคะท่านนายอำเภอนะคะมาเที่ยวเทศกาลอาหารปิ้งย่างนะคะเห็นว่าจะมีดนตรีให้ได้ชมฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ มีดนตรีให้ชมฟรีนะครับสำหรับคนที่ อยากจะผ่อนคลายนะครับใน
ค่ะ
บรรยากาศ ช่วงค่ำเย็นๆอะไรแดดร่มลมตกเนี่ยผมว่าดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคงจะบรรยากาศไม่ร้อนนะครับริมทะเลด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะนะคะแล้วก็การแข่งขันวอลเลย์บอลเขาก็จะเริ่มตอนบ่ายๆเพราะว่าถ้าเที่ยงๆเนี่ยไม่ไหวแน่นอนแดดมันแรง
ครับ
นะคะการแข่งขันวอลเลย์บอล
ครับก็เริ่มจากช่วงบ่าย
ค่ะก็จะเริ่มประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปใช่ไหมคะโดยประมาณ
ครับก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเราจะแจ้งกำหนดการที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว จะมีการจับสลากแบ่งสายอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ
ใช่ค่ะนะคะจะได้มาประชาสัมพันธ์แจ้งกันนะคะว่า จะจังหวัดไหนในภาคใต้เนี่ยจะเจอกับใครอะไรยังไงเพราะว่าทราบมาว่าตอนนี้ทีมที่ส่งเข้าแข่งขันเนี่ยเยอะนะคะจากพังงาภูเก็ตนครพัทลุงโอ้หลายที่ค่ะนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะดังนั้นก็เชิญชวนมาชมกันได้แล้วก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะผ่านทางเพจ Facebook อสมทในเครือข่ายภาคใต้ทั้งหมด 14 สถานีให้ได้ชมกันเผื่อว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกมาแต่ถ้าเกิดว่ามาชมริมสนามเนี่ยมีอัฒจันทร์ให้นั่งชมนั่งเชียร์ไหมคะ
มีครับมีครับมีอาจารย์นั่งชมนั่งเชียร์แล้วก็ กินไปด้วยเชียร์ไปด้วยได้เลยครับ
อืมค่ะเรียกได้ว่าครบองค์ประกอบอย่างแน่นอนนะคะแล้วอนาคตค่ะท่านนายอำเภอมองว่าถ้าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะหมายความว่ามีทีมสนใจเยอะมีผู้ชมเยอะจะต่อยอดอาจจะจัดกันในปีต่อๆไปเป็นกิจกรรมต่อเนื่องอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้ไหมคะ
ผมอยากจะให้มีความเป็นไปได้นะครับโดยที่ว่าในการจัดครั้งนี้เนี่ย เราได้เชิญสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ย ได้เข้ามาช่วยดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตัดสินที่เราได้มาจากสมาคมเนี่ย เพราะว่าถ้าเราจัดแล้วมันมีมาตรฐาน แล้วก็ถ้าสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ค่ะ
เห็นความสำคัญตรงนี้เนี่ย หรือว่าเราสามารถดึงเข้ามาเป็นหุ้นส่วนให้กับเราได้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเอาทัวร์นาเมนต์ระดับชาติมาลงให้เราอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขัน ก็ต้องคำนึงถึงมาตรฐานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้ได้มาตรฐานกติกาอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นมาตรฐานสากล แล้วก็คณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยก็ขอมาจากสมาคมวอลเลย์บอลนะครับเพื่อว่า
อืม
เราให้มีมาตรฐานเพื่อที่เราจะสามารถรองรับในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เห็นว่าการ จัดในครั้งนี้อาจจะนำไปสู่กองทุนกีฬาในพื้นที่ของหลังสวนด้วยไหมคะท่านนายอำเภอคะ
ส่วนหนึ่งเราไม่ได้มีงบประมาณของราชการแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เป็นการสนับสนุนจากภาคเอกชนต่างๆในหลายภาคส่วนนะครับ ที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า
ค่ะ
มีเงินเหลือจากการจัดงานนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะตั้งเป็นกองทุนกีฬาของอำเภอหลังสวนนะครับ ถามว่ากองทุนกีฬาตัวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้าง ก็เพื่อสนับสนุน
ค่ะ
นักกีฬาของอำเภอหลังสวนที่จะไปแข่งขันในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของจังหวัดไปแข่งในระดับเขตหรือในระดับภาคหรือในระดับประเทศนะครับเพียงแต่ว่าผมก็คิดว่า
อืม ค่ะ
ตัวเงินกองทุนที่ระยะเริ่มแรกเนี่ย อาจจะได้หรือได้ไม่มาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสนับสนุน
อืม
ก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ เช่นว่าค่าน้ำมันรถ ค่าที่พัก
ค่ะ
ค่าเสื้อทีม อะไร
อืม
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็เพื่อเป็นการสร้างแรงกระตุ้นหรือให้กำลังใจนักกีฬากับผู้ปกครองครับผม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามีทีมกีฬาหลายๆทีมซึ่งอาจจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวนะคะเป็นตัวแทนของอำเภอหลังสวนนะคะจังหวัดชุมพรเนี่ยไปทำการแข่งขันในกีฬาเยาวชนก็ดีนะคะกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติหรือประเภทไหนก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเนี่ยก็ไปด้วยทุนส่วนตัว <chuckles> ไปด้วยทุนของโรงเรียนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
อนาคตถ้ามีแมตช์ที่เป็น ระดับประเทศอย่างเงี้ยทางอำเภอก็อาจจะมีทุนได้สนับสนุนนะคะแต่ว่าอาจจะต้องคิดต่อยอดกันไปอีกหลายระดับนะคะท่านนายอำเภอคะ
ครับแนวคิดที่จะตั้งกองทุนกีฬานะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะหาทางช่วยนะครับซึ่งผมคิดว่าจัดงานวอลเลย์บอลให้จบก่อนแล้วค่อย
ค่ะ อา
ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะ ระดมทุนยังไงให้เรามีเงินทุนที่จะสามารถ support ได้ หลากหลายชนิดกีฬาและก็เป็นเงินจำนวนที่เขาสามารถที่จะ ไปอยู่ได้ตลอดทัวร์นาเมนต์ค่ากินค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่า ผู้ปกครอง ผมเข้าใจว่าถ้าจะควัก ทั้งหมดบางครั้งหลายคนก็ท้อแท้
อืมค่ะ
เพราะว่าสายป่านไม่ยาวนะครับวันนี้เราคิดถึงคน ที่สายป่านไม่ยาวเป็นลำดับแรกก่อน แล้วก็
ค่ะ
เพราะว่ากีฬาสามารถสร้างคนได้คนที่เรียนไม่เก่งพอดีในด้านกีฬาก็สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ในอนาคตนะคะอาจจะมีกองทุนกีฬาเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนแล้วก็โอเชื่อว่าในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆในลักษณะแบบนี้นะคะเอาไปต่อยอดต่อเนื่องกันได้นะคะทีนี้ค่ะในช่วงสุดท้ายค่ะท่านนายอำเภอมีอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังเชิญชวนนะคะอย่างที่บอกไปว่า26ยาวจนถึง30เลยนะคะมาเที่ยวกันมาใช้จ่ายกันในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนนะคะเดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอได้เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งเชิญเลยค่ะ
ก็ในการจัดงานทุกอย่างนะครับ งานแต่งงานอะไรก็ดีต้องเลือกต้นเดือนกับปลายเดือน
ค่ะ
มีคนที่จะมาคอยใช้จ่ายหรือว่ามาเที่ยวกับเราได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
งานแข่งขันวอลเลย์บอลในครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของ กีฬาอย่างเดียวนะครับ แต่มีเรื่องของการตั้งกองทุนการส่งเสริมพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่
ค่ะ
ให้มีช่องทางทำมาหากินนะครับภายหลังที่เราเกิดโควิดมานานนะครับทำให้การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนั้น มันเงียบหายไปนะครับแล้วก็ผมมองว่า
ค่ะ
ปากน้ำหลังสวนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพมาก ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เหมือนกับเราเปิดพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันต้องรู้จักจากคนข้างในก่อนนะครับมันต้องเอาคนหลังสวนก่อนนะครับที่จะไปช่วยกัน
ค่ะ
เดินในงานเที่ยวในงานนะครับเพื่อเราจะได้ไปบอกต่อคนอื่นนะครับอันนี้ถ้าจัดงานที่บ้านของเราแล้วเราไม่มาสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
คนนอกเขาก็คงจะไม่มาสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องมาสนับสนุนงานที่จัดที่ในพื้นที่ของเรานะครับเพื่อ ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบุคคลต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่สองในเรื่องการเป็นเจ้าภาพนะครับการเป็นเจ้าภาพที่ดีเพราะในการแข่งขันครั้งนี้อำเภอหลังสวนเหมือนกับเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เป็นหน้าตาของอำเภอและของจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนักวอลเลย์บอลอะไรต่างๆนะครับซึ่งวอลเลย์บอลชายหาดมันก็น่าเชียร์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวหลังสวนและก็อำเภอใกล้เคียงทุกคนนะครับ มาสัมผัส กับบรรยากาศวอลเลย์บอลชายหาด ของอำเภอหลังสวนระดับภาคนะครับเป็นครั้งแรก อย่าพลาดเป็นอันขาดถ้าพลาดครั้งนี้แล้วนะครับ ครั้งหน้าเนี่ย
ต้อง
ก็ต้องรออีก1
ค่ะ
ปีนะครับถึง่จะได้มาชมแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช
ก็ถ้ามาชมปีนี้แล้ว ปีหน้าจะใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ
ค่ะ นะคะเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราอยากจะได้แมตช์แบบใหญ่ๆระดับประเทศนะคะก็ดูความพร้อมของสถานที่แล้วก็สนามก็สวยไม่ได้แพ้จากที่อื่นนะคะ
กลางคืนจะมีเรือไดหมึกอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นแสงไฟเขียวๆนะครับเป็นฉากหลังให้กับเราได้ครับ
อืม ใช่ค่ะนะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศดีค่ะมีโอกาสนะคะต้องลองมาค่ะนะคะเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของปากน้ำหลังสวนนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านนายอำเภอคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ครับ ครับขอบคุณอสมทด้วยกันครับที่เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับทีมงานด้วยครับขอบคุณ อย่างสูงครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะได้พูดคุยกันนะคะกับคุณจีรศักดิ์แสงหอยค่ะท่านนายอำเภอหลังสวนนะคะมาเชิญชวนค่ะมาเที่ยวมาชิมมาชมมาช็อปนะคะกับเทศกาลอาหารปิ้งย่างค่ะ ก็จะจัดขึ้นวันที่ 26-30 เมษายนแล้วก็จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ภาคใต้ด้วยนะคะรายการบีชวอลเลย์บอลหลังสวนโอเพ่น 2023 28-30 เมษายนนี้นะคะณสนามวอลเลย์บอลชายหาดเทศบาลปากน้ำหลังสวนก็จะอยู่ใกล้ๆกับ พระใหญ่นะคะพระองค์ขาวนะคะที่ อยู่ใกล้ๆริมทะเลเลยค่ะบรรยากาศเนี่ยดีอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นใครที่บอกว่ามาแล้วนะคะกลัวไม่มีที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าได้คุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากน้ำหลังสวนคุณวิชัยอนันตเมฆนะคะท่านแจ้งว่าที่จอดรถเพียบรองรับได้เป็น500คันมากกว่านั้นก็ได้นะคะเรื่องของสถานที่ทิ้งขยะห้องน้ำอะไรต่างๆก็พร้อมสะดวกรองรับอย่างแน่นอนเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็พร้อมอย่างแน่นอนนะคะได้ฟังท่านนายอำเภอหลังสวนพูดวันนี้ด้วยนะคุณผู้ฟังก็คงจะทำให้หลายๆคนมั่นอกมั่นใจแล้วก็เชิญชวนค่ะมาเที่ยวมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะในพื้นที่ของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะและนี่คือในประเด็นข่าว News and Talk ที่นำมารายงานพูดคุยกันค่ะ
อสมทเพื่อชุมชนช่วง News and Talk